สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูปอนอีกครั้ง ในบทเรียนวิชาภาษาไทย เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือเรื่องไตรยางศ์ ค่ะ ไตรยางศ์นะคะ ก็คือการที่เราแบ่งพยัญชนะไทยทั้งสี่สิบสี่ตัวออกเป็นสามส่วน ซึ่งเรียกว่าอักษรสามหมู่นั่นเองค่ะ อักษรสามหมู่แบ่งเพื่ออะไรนะคะ ก็แบ่งเพื่อประโยชน์ในการนำไปผันคำ เพราะอักษรสามหมู่แต่ละหมู่มีความสามารถในการผันคำที่แตกต่างกันนั่นเองค่ะ พยัญชนะไทยที่แบ่งออกเป็นสามส่วนนะคะ ได้แก่ หนึ่ง อักษรสูง สอง อักษรกลาง และสาม อักษรต่ำนั่นเองค่ะ มาดูกันที่อักษรสูงนะคะ มีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว ได้แก่ ขอไข่ ขอขวด ฉอฉิ่ง ถอถุง ถอฐาน ผอผึ้ง ฝอฝา สอสารา สอเสือ สอฤาษี และหอหีบนั่นเองค่ะ ค่ะ มาดูหลักการจำอักษรสูงนะคะ มีวิธีการจำง่ายๆก็คือ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ผีก็คือแทนอักษรผอผึ้ง ฝากก็แทนอักษรฝอฝา ถุงแทนอักษรถอถุงและถอฐาน ข้าวแทนอักษรขอไข่และขอขวด สารแทนสอศาลา สอฤาษี สอเสือ ให้แทนหอหีบ ส่วนฉันก็แทนฉอชิงค่ะ ต่อมานะคะ เป็นอักษรกลาง ซึ่งมีทั้งหมดเก้าตัว ได้แก่ กอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า ดอชฎา ตอประตัก บอใบไม้ ปอปลา และออ่างค่ะ หลักในการจำอักษรกลางนะคะ มีวิธีการจำง่ายๆก็คือ ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง ไก่แทนอักษรกอไก่ จิกแทนจอจาน เด็กแทนดอเด็กและดอชฎา ตายแทนตอเต่าและตอประตัก บนแทนบอใบไม้ ปากแทนปอปลา โอ่งแทนออ่าง ต่อมานะคะเป็นอักษรต่ำซึ่งจะมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัว ได้แก่ คอควาย คอคน งองู ชอช้าง ซอโซ่ ชอกระเชอ ยอหญิง ทอพุทเท่า ทอนางมณโฑ นอเนน ทอทหาร ทอธง นอหนู พอพาน ฟอฟัน อักษรต่ำต่อนะคะ พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬา และฮอนกฮูก ค่ะ เด็กๆจะสังเกตว่าอักษรต่ำนะคะจะมีพยัญชนะที่หลายตัวนะคะ ซึ่งจะถูกออกแบ่งออกเป็นอักษรต่ำเดี่ยวและอักษรต่ำคู่ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าอักษรต่ำเดี่ยวและอักษรต่ำคู่เนี่ยมีพยัญชนะอะไรบ้าง และมีเทคนิคในการจำอย่างไร อักษรต่ำเดี่ยวนะคะ มีทั้งหมด สิบตัว ได้แก่ งองู ยอหญิง นอเนน นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน และลอจุฬา ส่วนอักษรต่ำคู่มีทั้งหมดสิบสี่ตัว ได้แก่ คอควาย คอละคัง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ทอนางมณโฑ ทอพุทเท่า ทอทหาร ทอธง พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา และฮอนกฮูกค่ะ ลำดับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูเทคนิคในการจำนะคะ มาดูหลักในการจำอักษรต่ำเดี่ยวกันก่อนนะคะ หลักในการจำอักษรต่ำเดี่ยวก็คือ งูใหญ่ นอนอยู่ณริมวัด โมลีโลก ซึ่งงูแทนงองู ใหญ่แทนหอหีบ นอนแทนนอหนู อยู่แทนยอยักษ์ ณแทนนอเนน ริมแทนรอเรือ วัดแทนวอแหวน โมแทนมอม้า รีแทนรอจุฬา โลกแทนลอลิง นะคะ หลักในการจำอักษรต่ำคู่ ก็คือ พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ พ่อแทนพอพานและพอสำเภา ค้าแทนคอควายและคอละคัง ฟันแทนฟอฟัน ทองแทนทอทหาร ทอธง ทอนางมณโฑ ทอพุทเท่า ซื้อแทนสอโซ่ ช้างแทนชอช้างและชอกระเชอ ห่อแทนฮอนกฮูก ค่ะ แล้ววันนี้นะคะคุณครูบอยก็ต้องขอขอบคุณนักเรียนนะคะที่ตั้งใจเรียน แล้วไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ